สวัสดีจ้า
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมมิสเตอร์หนึ่งแดกไปเรื่อยเลยครับ วันนี้ก็ได้เมนูแซ่บๆเลยครับนี่ครับ ย่างเสือร้องไห้ครับโอ้เสือร้องไห้ย่างครับเนื้อครับเนื้อเสือเนื้อเสือวันนี้
อืม
แซ่บๆน้ำกันครับ กินกับข้าวเหนียวครับโอ้
เอา
มาหาข้าวหาปลามากินน้ำกันครับพี่น้องมา
เอา เอากิน
แซ่บๆโอ้ให้แม่เปิดก่อนเลยชิมดิ
เอาชิมชิมชิม
คนแรก เป็นไง
อืม อร่อย
อร่อย <laughs> เอาข้าวเหนียว
อืม
มาตามผมชิมมั่ง ใครที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มิสเตอร์หนึ่งด้วยนะครับนะ แซ่บๆนี่ครับตอนใหญ่เลยครับ กับแจ่ว โอ้นี่คุยคำใหญ่ๆเลยมา แซ่บจวดครับโอ้ยแซ่บจวดแซ่บจวด
แซ่บจวด กินผักกินผัก กินผักด้วย
ช่วงนี้เทศกาลสงกรานต์น้ำหยุดหลายวันก็มาหากินข้าวกินน้ำกับแม่เลยครับ กินผัก
อืม น้ำจิ้มอร่อย
จิ้มใครทำ
<laughs> แม่ทำ
จิ้มแม่ทำเอง
<laughs> ทำเองอร่อยเอง
ทำเองอะไรเองไม่แบ่งใครเลย
<laughs> ไม่แบ่งเลยอร่อยเอง
ทำไมเขาถึงเรียกเสือร้องไห้
มันเหนียว
อ๋อมันเหนียว
<laughs>
ถ้าใครฟันไม่ดีนี่เคี้ยวไม่ได้ด้วยครับ
มันเหนียว
มันเหนียวแต่อร่อยครับ แม่มีสูตรหมักไม่ให้มันเหนียวครับ เหนียวแต่ว่าเหนียวน้อยกว่าเดิม
มันจะเปื่อยกว่าเดิมหน่อย ถ้าไม่หมัก ถ้าไม่เปื่อย ถ้าไม่หมักใส่นี้ มันจะเหนียวยิ่งกว่านี้อีก
เอาใส่อะไร ใส่อะไรหมัก
ยางมะละกอ
อ๋อใส่ยางมะกอ
ยางมะละกอใส่
ลองไปทำดูนะครับเอายางมะกอใส่เข้าไปด้วยแล้วก็จะ น้ำลายฟูปาก
<laughs> ไม่เหนียวไม่เหนียว
อ๋อไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ค่อยเหนียว
ใส่ยางมะกอ
ใช่เอายางมะละกอหยดลงไปในน้ำซอส
ไม่ ให้เสือร้องไห้แล้วเหนียว
ยางมะละกอหยด
ทุกเนื้อครับหมักไปมันจะเปื่อย
หมักไปในน้ำซอสหยดลงไปในน้ำซอสอะ
ใส่ยางเข้าไป
ยางมะละกอมันทำให้ไม่เหนียวไง
เอาแตงกวาไหม
ไม่เอาข้าวแล้วนะ ไม่เอาข้าวแล้ว
โอ้ไม่เอาข้าวแล้ว แม่ผมอยากกินแต่เนื้อ
อยากกินแต่เนื้อ
โอ้โหวันนี้มากินเนื้อ
กินเนื้อ
แม่ผมไม่บอกข้าวเหนียวไม่ถนัดครับ กินนี่เลยเต็มเต็มเนื้อเนื้อแล้ว เบิ้ลสองเลยครับนี่
<laughs> เอาสองเลย
พี่เสือบอกขอสอง โอ้ลมก็แรงครับอยู่ใต้ต้นไผ่แล้วมันเนี่ย บรรยากาศดีอยู่ครับใต้ต้นไผ่ แต่อยู่ในบ้านบ่ได้เด้อฮ้อน เอาชิ้นที่หั่นแล้วนะอย่าไปเอาชิ้นที่มันยังไม่หั่นนะ
<laughs> ยกทั้งดุน
<laughs> มันจะ
<laughs> ยกทั้งดุนเลยใช่ไหม
เคี้ยวไม่ขาดนะครับ
เอาทั้งดุนเลยฮะ
ไปเอาชิ้นโชว์ก็กินไม่ไหวนะแบบนี้
<laughs>
นี่
เอาชิ้นโชว์มายกมาไง <laughs> จิ้มลงไปเลยนะ
อืม
นี่เหรอ
เอาชิ้นนั่นแหละจัดไปเลย
โอ้ <laughs> เอาทั้งชิ้นเลยนะ
<laughs>
เหมาเลย
เคี้ยวอยู่3 วันก็ไม่ขาด
เออเหมาเหมา โอ้น้ำจิ้มอร่อย
แม่มากินโชว์ครับอันนี้
อืม
นี่เลยแซ่บๆ ใครที่ไม่กินเนื้อขอโทษขออภัยด้วยครับ
อืม
แบบไผ่หล่น
ลมแรง
แซ่บๆน้ำกันด้วยครับ นี่ เบิ้ลสอง
อืมเย็นดีเนาะตรงนี้เนาะ
ฟันดีครับฟันดี ติดมันครับอร่อย
อร่อยอร่อย
กินหมดไหมเนี่ย
ไม่น่าหมด
ไม่หมด มันเยอะใช่ไหม
<laughs> เยอะ
อืม
เต็มถาดเลย
อืม
ถ้ากินข้าวด้วยยิ่งไม่หมดเลยยิ่งไม่เยอะเลย ถ้ากินข้าวด้วยยิ่งอิ่มเร็ว
กินแค่อิ่มนะครับไม่ต้องรีบ
<laughs>
มันแซ่บๆน้ำกาครับมันนี่ มิสเตอร์หนึ่งกินเนื้อครับวันนี้เสือร้องไห้
เสือร้องไห้
เนื้อย่างเนื้อย่าง
อร่อยเนาะ
อร่อยน้ำจิ้มก็แซ่บ แม่ผมทำกับข้าวอร่อยนะครับ ความฝันอยากเปิดร้านอาหารครับแต่ยังไม่มีทุนครับช่วงนี้ ก็ฝากพี่น้องนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับว่าสร้างความฝันให้แม่ผมเป็นจริงนะครับ หาทุนเปิดร้านอาหารให้นะ ได้แรงใจจากพี่จากน้องนี่แหละครับ เข้ามาเบิ่งคลิป แซ่บๆน้ำกันครับวันนี้
กินน้ำก่อน
กินเยอะ
<laughs> กินน้ำก่อน
ๆหยิบไปเลยเอาไหน เอานี้ไหม
อ่า
เอานี้ไหมไม่เอา
<laughs>
<laughs> มันใหญ่โพด ชอบแบบนี้ครับ จะเหนียวหน่อยแต่อร่อย แซ่บๆ ไก่ขันบัดเนี่ย
ขันอีกแล้ว
แม่เลี้ยงไก่ไว้ขัน แซ่บแซ่บ
อร่อยอร่อย อร่อย น้ำจิ้มก็อร่อย เนื้อก็อร่อย
เขาท่า
เนื้อก็อร่อย
คุณผู้ชมลองไปหาซื้อมาทำดูได้ครับเสือร้องไห้เนื้อย่าง
เนื้อก็อร่อยน้ำจิ้มก็อร่อย
เนื้อติดมันย่าง คำใหญ่ๆไปเลย
กิน
โอ้ยกินน้ำกันครับโอ้เผ็ด
กินน้ำก่อนเผ็ด
แซ่บจวดอีกแล้วมื้อนี้
อร่อยเนาะ
ครับ อยู่บ้านไม่ค่อยได้ปิ้งเด้อพี่น้องมันย่างบ่ได้ครับมาหาแม่ที่ต้องจัดแบบนี้นะครับ มันจะได้ก่อไฟได้ ไปอยู่ห้องเช่ามันก่อไฟบ่ได้นะ
อันนี้อยู่ธรรมชาติ
อยู่ธรรมชาติอยู่ในป่าเหรอ
อยู่ในป่าธรรมชาติ อยู่ในสวน
ดูกินข้าวยังนั่งกินหลังกอไผ่อ่ะโอ้
<laughs> ในสวน กินในสวน มีแต่ป่าแต่ดง
หลายครับนะชิ้นนี้งามๆเลย แซ่บ เริ่มอิ่มแล้ว
เริ่มอิ่มแล้ว ดูดิตั้งเยอะ
ข้าวพอแล้วครับไม่เอาแล้ว <laughs> อิ่มแล้ว
ตั้งเยอะดูดิ เรากินทุกวันทุกวันมาเดินไม่ไหวแล้วเนี่ย
อ้วนตายเลย
<laughs> กินทุกวันแบบเนี้ย นานๆกิน
ใช่ นานๆกินที
นานๆกินทีสงกรานต์
ทุกวันกินกับแจ่ว
หยุด <laughs> อร่อยอร่อย
แซ่บไหม
แซ่บ
แม่อิ่มแล้ว
อิ่ม กินน้ำ เผ็ด
เออ อิ่มแล้วครับพี่น้องกินมาเบิดแล้วครับมันหลาย <laughs> โอ้เก็บไปกินมื้อหน้าเนาะครับหน้า
ต้องเยอะเนาะ
ครับ มาก็แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องมาเมนูนี้ก็แซ่บครับ เสือร้องไห้ย่างนะครับ เนื้อเสือเนื้อเสือเนื้อวัวนั่นแหละครับย่าง กินกับแม่สองคนเข้าครับวันนี้มาเป็นแขกรับเชิญให้มิสเตอร์หนึ่ง แม่ผมทำน้ำจิ้มให้ครับแล้วก็หมักย่าง นะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็ขอกราบ
สวัสดีจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ
ครับกดติดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ
<laughs>